นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่วอนภาครัฐภาคเอกชนประชาชนร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่มีกฎระเบียบวินัยต่อสายตานักท่องเที่ยวเพื่อนำไปเป็นแบบอย่างที่ดีหลังพบว่ามีนักท่องเที่ยวจีนสร้างภาพลักษณ์ด้านลบต่อสายตาชาวเชียงใหม่ นายพรชัยจิตนวเสถียรนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่กล่าวถึงกระแสข่าวนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาเที่ยวยังจังหวัดเชียงใหม่แล้วสร้างภาพลักษณ์ด้านลบต่อสายตาประชาชนคนเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่รถจักรยานหรือรถจักรยานยนต์ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยสร้างความเดือดร้อนต่อเจ้าของพื้นที่ถ่ายรูปในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมหรือทิ้งขยะไม่เป็นที่โดยชี้แจงว่าถึงเวลาแล้วทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหา จะปฏิเสธไม่รับนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเชียงใหม่ไม่ได้เนื่องจากรายได้หลักมาจากการท่องเที่ยว
ในส่วนนี้เองเนี่ยเราต้องมาร่วมกันละ นะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับในการที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้แสดงเห็นการเป็นเจ้าภาพที่ดี ทำให้เขาเหล่านั้นได้ตระหนักว่านะครับจะได้ทำตัวเหมือนเจ้าภาพ นะครับโดยการเป็นเจ้าภาพที่ดี เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองเนี่ยก็จะต้องมาทำมาตรการต่างๆร่วมกัน ทั้งในส่วนของภาคประชาชน ภาคธุรกิจนะครับแล้วก็ภาคราชการ ถึงสถานที่ถึงแหล่งท่องเที่ยว นะครับถึงพฤติกรรมที่ต้องห้ามและพฤติกรรมที่ควรปฏิบัติ นะครับสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ไม่ควรสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ควรนะครับทั้งในสถานที่สาธารณะทั้งในแหล่งท่องเที่ยวนะครับทั้งในแหล่งใช้ประโยชน์ร่วมกันเช่น ห้องสุขาหรือใดๆก็ตาม นะครับจะต้องมีมาตรการออกมาร่วมกันนะครับเพื่อที่จะให้คนเชียงใหม่หรือว่าเจ้าภาพเองเนี่ยได้ปฏิบัติด้วย นะครับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็ได้ตระหนักชัดนะครับถึงสภาพสังคมที่เป็นอย่างนี้เขาก็จะได้ปฏิบัติตามด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมาบูรณาการในภาพรวมด้วยร่วมกันนะฮะ
อย่างไรก็ตามในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องส่วนใหญ่จะเข้าไปไหว้พระท่องเที่ยวตามแหล่งวัฒนธรรมโบราณสถานแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติมากกว่าจะเข้าไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์